ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะในเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวค่ะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรื่องใหม่นะคะ เราลองทบทวนเรื่องเก่ากันก่อนนะคะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาไปนะคะ ซึ่งเหตุผลสำคัญนะคะก็จะมีอยู่ สาม หลักด้วยกันนะคะ ที่ทำให้เอ่อเกิดนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือ หนึ่ง คนมีมากขึ้นนะคะ สอง เทคโนโลยีนะคะเจริญขึ้น สาม คนพึ่งพาธรรมชาติน้อยลงนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจึงทำให้เกิดนะคะการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวค่ะ ซึ่งคุณครูน้ำตาลนะคะก็มีวิดีโอนะคะมาให้ชมค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้นะคะร่วมกันในท้ายคลิปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตของเราค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ตลอดเวลานะคะ น้องๆควรปรับตัวให้ทันกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เช่น คุณแม่มีน้องเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นสิ่งดี เราจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ย้ายโรงเรียนใหม่ เราก็จะมีเพื่อนใหม่มากขึ้น ย้ายบ้านใหม่ เราจะได้มีห้องใหม่ และยังมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวใหม่ๆ เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ชีวิตน้องๆมีความสุขค่ะ น้องๆเคยมีเรื่องราวอะไรที่น่าจดจำบ้าง ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว และตัวน้องๆเอง เช่น คุณแม่เรามีน้องตอนอายุเรากี่ขวบ น้องๆเข้าเรียนป หนึ่ง ตอนอายุเท่าไหร่ จำได้ไหมนะ เรื่องราวเหล่านี้มีความน่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะเช้าวันนี้ คุณครูการดา พานักเรียนใหม่ มาแนะนำให้นักเรียนในชั้นได้รู้จักกัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันหยุดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่กันหรือเปล่า วันนี้คุณครูมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะคะ คือวันนี้เราจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนกับเราด้วยหนึ่งคน เดี๋ยวเราเรียกเขาออกมาแนะนำตัวกันดีกว่านะ จินดา ออกมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินดา มีโชคค่ะ ย้ายมาจากจังหวัดลำปาง เพราะว่าพ่อกับแม่ของหนู ย้ายมาทำงานที่นี่ หนูเลยย้ายโรงเรียนตามมาค่ะ
เก่งมากเลยจ้า นี่คือเพื่อนใหม่ของทุกคนนะคะ ครูก็ขอให้ทุกคนช่วยดูแลเพื่อนใหม่คนนี้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าจินดามีอะไรก็ถามครู หรือว่าถามเพื่อนๆได้เลยนะ มีเพื่อนคนไหนอยากถามอะไรเพื่อนใหม่ไหม ยกมือถามได้เลย
หนูขอถามค่ะคุณครู
ได้สิจ๊ะ
บ้านของจินดาอยู่ที่ลำปางเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ บ้านเราอยู่ที่ลำปาง
พลอยรู้หรือเปล่าคะ ว่าที่จังหวัดลำปางมีอะไรที่น่าสนใจ
ไม่ทราบค่ะ
จังหวัดลำปางอยู่ทางภาคเหนือของไทย มีรถม้าเป็นจุดเด่นของจังหวัดจ้ะ
มีรถม้าด้วยเหรอจินดา
ใช่จ้ะ บ้านเรามีรถม้าเยอะแยะเลย
คุณครูครับ ผมอยากถามครับ
ได้สิจ๊ะ
ทำไมจินดาถึงต้องย้ายบ้านมาครับ
คุณแม่ของจินดาบอกคุณพ่อจินดาเป็นตำรวจต้องย้ายมาทำงานที่นี่ ครอบครัวของจินดาจึงต้องย้ายตามมาด้วย แม่จินดาเลยมาเปิดร้านขายข้าวแกงแถวตลาด
พ่อเธอเก่งจังเลย
อือพ่อเราเก่งมากเลย เราก็อยากเก่งเหมือนพ่อ
พ่อของผมก็ต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดเหมือนกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่แค่สองคนเอง ก็จะกลับบ้านมาแค่เดือนละครั้ง แต่ว่าพ่อบอกว่าปีหน้าก็ไม่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้ว
ส่วนเราก็อยู่กับพ่อแค่สองคน เพราะแม่เราตายไปตั้งแต่ที่เรายังเด็กอยู่ แต่ว่าลุง ป้า น้า อา ก็มักจะมาหาเราบ่อยๆ และพ่อก็รักเรามากเลยล่ะ
ใช่ค่ะนักเรียน ถึงเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยกัน แต่เรายังมีคนที่รักเรามากมายนะ เราลองมาถามจินดากันต่อนะ แล้วจินดาชอบบ้านใหม่ไหมจ๊ะ
หนูชอบบ้านที่ลำปางมากกว่า เพราะมีเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ มีคลองให้กระโดดน้ำเล่น มีสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากๆ แต่แม่บอกว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน เราต้องปรับตัวให้ได้ แม่บอกว่าอยู่ที่นี่เดี๋ยวก็มีเพื่อนเยอะแยะค่ะ
ครูเห็นด้วยนะคะ คุณแม่ของจินดาสอนได้ดีมากเลยค่ะ จินดาจะต้องรู้จักปรับตัว แม้ว่าจะต้องย้ายจากที่อยู่เดิมที่เคยอยู่ แต่เราก็ต้องรู้จักปรับตัว ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกันดูแลจินดาด้วยนะ จินดาจะได้ไม่เหงา และก็จะได้ชอบที่นี่ เหมือนที่ทุกคนรักที่นี่นะคะ และที่ห้องเรียนของเราก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอาจจะมีญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว เรื่องราวเหล่านี้ก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นได้ ถือเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนนะคะ ถ้านักเรียนพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ นักเรียนก็ต้องรู้จักปรับตัวให้ได้ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ
น้องๆทุกคนอาจจะต้องเคยพบเรื่องราวที่สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น คุณพ่อคุณแม่ย้ายบ้านใหม่ หรือเราอาจสูญเสียคนในครอบครัวไป แต่ละเรื่องราวเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเรานะคะ เมื่อเราต้องเจอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เราก็ควรที่จะรู้จักปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม เราจะได้เข้าใจครอบครัวของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้พี่ไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ เขาก็ได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวนะคะ ซึ่งก็แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีความ เอ่อเปลี่ยนแปลงนะคะที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่น จะต้องย้ายที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ และนักเรียนเนี่ยก็ต้องย้ายโรงเรียนใหม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะนักเรียนควรปรับตัวนะคะให้เข้ากับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ อย่างเช่นในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเข้ามา การปรับตัวของเรานะคะของทุกๆคนเลยก็คือจะออกไปไหนก็ต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะ พกติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะ คือเราก็ต้องปรับตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็อยู่ร่วมนะคะกับสังคมได้นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูน้ำตาลก็ขอฝากนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ